ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและกลับมาพบกับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆโดยพวกเราทีมงาน MotoRival กันอีกครั้งนะครับในส่วนของวันนี้ผมจอห์น MotoRival จะขอพาเพื่อนๆไปวิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับ 3 รถมอเตอร์ไซค์ปริศนาที่ทาง Kawasaki ได้ทำการคลุมผ้าเอาไว้และนับถอยหลังเตรียมจะเปิดตัวมันในวันที่ 23 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ว่ามันมีแนวโน้มที่จะเป็นรถมอเตอร์ไซค์โมเดลใดบ้างโดยก่อนที่จะไปฟังกันยังไงก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival เป็นกำลังใจให้กับพวกเราหน่อยนะครับและสำหรับคันแรกสุดที่ผมจะทำการวิเคราะห์ก่อนก็แน่นอนว่าจะต้องเป็นตัวรถที่จอดอยู่ด้านหน้าซึ่งดูเหมือนว่ามันจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่เป็นประเด็นอยู่พอสมควรเพราะเราจะเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่านี่จะต้องเป็นรถมอเตอร์ไซค์แนว sport bike โมเดลใหม่ของทาง Kawasaki แน่นอนจากจุดสังเกตที่ว่ามันมีชุด fairing ลามลงมาถึงช่วงอกล่างทว่าด้วยการที่ fairing นั้นจะคลุมแค่เพียงครึ่งเดียวของใต้ท้องรถส่วนครึ่งหลังจะเปิดได้เห็นหม้อพักของท่อไอเสียอย่างชัดเจนซึ่งรถมอเตอร์ไซค์แนว sport bike ของทางค่ายที่มีดีไซน์ fairing แบบนี้ก็มีแค่เพียง 2 รุ่นเท่านั้นนะครับนั่นก็คือตัวรถ ZX-25R แล้วก็ Ninja 1000 SX แต่ประเด็นสำคัญก็คือทั้ง ZX-25R แล้วก็ Ninja 1000 SX เนี่ยต่างก็ได้รับการปรับโฉมหรือเอาจริงๆก็คือการปรับสีใหม่ประจำโมเดลปี 2022 ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยดังนั้นตัวรถที่ถูกคลุมผ้าอยู่จึงอาจจะไม่ใช่โฉมใหม่ของมันก็ได้แต่ถ้าหากเราลองมองไปดูที่รถมอเตอร์ไซค์โมเดลอื่นในตระกูล ZX แล้วก็ Ninja เราก็พบว่ารถมอเตอร์ไซค์เหล่านั้นล้วนได้รับการปรับสีโฉมปี 2022 ไปทั้งหมดแล้วด้วยไม่ว่าจะเป็น ZX6 ZX-10R Ninja 250 Ninja 400 Ninja 650 หรือแม้แต่ Ninja H2 SX จึงทำให้ใครหลายๆคนมองกันนะครับว่ามันอาจจะเป็นตัวรถ Kawasaki ZX-4R ที่เคยถูกสื่อญี่ปุ่นลือกันเอาไว้ตั้งแต่เมื่อปลายปีก่อนก็ได้อย่างไรก็ดีครับหากเพื่อนๆลองสังเกตไปที่ภาพของตัวรถอีกครั้งเรากลับรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วมันน่าจะเป็นโฉมรุ่นย่อยใหม่ของ Ninja 1000 SX มากกว่าเพราะนอกจากชุด fairing อกล่างจะคล้ายกันตำแหน่งของหม้อพักไอเสียก็เหมือนกันลายของชุดล้อหน้าหลังก็ยังคล้ายกันอีกและจุดที่เป็นตัวบ่งชี้ซึ่งชัดเจนที่สุดก็คือหน้าตาของชุดสเตอร์หลังของรถที่ถูกคลุมผ้าเอาไว้ซึ่งมันมีหน้าตาเหมือนกับของ Ninja 1000 SX แบบแทบจะ 100% เลยทีเดียวดังนั้นสุดท้ายแล้วเจ้ารถมอเตอร์ไซคันแรกที่ถูกคลุมผ้าอยู่นี้จึงอาจจะเป็น Ninja 1000 SX ที่ได้รับการติดตั้งอุปกรณ์หรือว่าชิ้นส่วนเสริมบางอย่างเข้ามาอย่างเช่นระบบกันสะเทือนไฟฟ้าแล้วทาง Kawasaki ก็ทำการเพิ่มรหัสต่อท้ายให้มันอีกนิดหน่อยว่า SE เหมือนกับ H2 SX SE ZH2 SE และ Versys 1000 SE รถทั้ง 3 คันที่เราได้กล่าวมานี้ก็มีความพิเศษจากตัวรถรุ่นพื้นฐานแค่เพียงไม่กี่อย่างนั่นคือระบบกันสะเทือนไฟฟ้าเพียงเท่านั้นส่วนการวิเคราะห์รถมอเตอร์ไซค์โมเดลที่ 2 และโมเดลที่ 3 จะเป็นอย่างไรผมก็ขอติดเพื่อนๆไว้ก่อนเพราะฉะนั้นอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival รวมถึงไปกด Following แล้วก็กด See First Fanpage Facebook MotoRival กันไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงไว้ค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ